วิธีแก้ปัญหาส้วมตันท่อตันด้วยตัวเอง ไม่ง้อช่าง ชักโครกเต็มส้วมตัน ท่อตัน หนึ่งในปัญหาอันน่าเบื่อ หากเกิดปัญหาตันขึ้นมา แล้วจะทำยังไงดี ไม่ยากเลยค่ะ วันนี้จะมาแนะนำ 5 วิธีแก้ปัญหาส้วมตันท่อตันด้วยตัวเอง ที่โดยไม่ต้องง้อช่างกันค่ะ 1. ลูกยางปั๊ม ลูกยางปั๊มเป็นวิธีที่ได้รับความนิยมมากที่สุด เพราะลูกยางปั๊มสามารถหาซื้อได้ง่ายตามร้านขายวัสดุแถวบ้าน หรือซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป วิธีใช้งานก็ไม่ยาก เพียงแค่สวมหัวลูกยางลงในคอห่าน หรือท่อ จากนั้นออกแรงกดปั๊มเป็นจังหวะ เพื่อให้แรงอัดของลูกยางช่วยดันสิ่งอุดตันให้ไหลออกไป 2. โซดาไฟ หรือโซเดียมไฮดรอกไซด์ โซดาไฟเป็นสารเคมีมีฤทธิ์เป็นกรด ก่อนใช้ควรเตรียมตัวให้พร้อม ด้วยการสวมผ้าปิดปาก แว่นตา และถุงมือยางก่อนนะคะ วิธีทำคือนำโซดาไฟมาละลายกับน้ำอุ่น แล้วราดลงในส้วมหรือท่อที่ตัน ปล่อยทิ้งไว้สักครู่ ให้โซดาไฟทำปฏิกิริยาสัก 1-2 ชั่วโมง จากนั้นให้ราดน้ำร้อนหรือน้ำอุณหภูมิปกติก็ได้ค่ะ แต่เราแนะนำว่าควรใช้น้ำร้อน เพราะน้ำร้อนจะช่วยล้างไม่ให้โซดาไฟจับกันเป็นก้อนค่ะ และกดชักโครกซ้ำอีกครั้ง 3. น้ำยาล้างท่ออุดตัน การใช้น้ำยาล้างท่ออุดตัน ก่อนใช้ควรเตรียมตัวให้พร้อม ด้วยสวมผ้าปิดปาก แว่นตา และถุงมือยางนะคะ เพราะมีฤทธิ์กัดกร่อนสูง วิธีใช้ให้เทน้ำยาล้างท่อครึ่งขวด ลงไปในท่อหรือคอห่านที่อุดตัน ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที จากนั้นจึงเทครึ่งขวดตามลงไป ทิ้งไว้ประมาณ 20-30 นาที แล้วจึงราดน้ำตาม หรือกดชักโครกซ้ำอีกครั้ง 4. ใช้สายงูเหล็ก สายงูเหล็กมีลักษณะเป็นเส้นโลหะยาวๆ ติดปลายด้ามจับสำหรับหมุน อุปกรณ์นี้สามารถหาซื้อได้ตามห้าง หรือร้านวัสดุก่อสร้างทั่วไปเลยค่ะ วิธีการแก้ปัญหาท่อตันส้วมตันด้วยสายงูเหล็ก ก็เพียงแค่สอดสายงูเหล็กลงไปในคอห่าน หรือท่อที่ตันให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ จากนั้นหมุนด้ามจับไปมา สายโลหะจะคว้านทะลวงดันสิ่งอุดตันออกไป ระหว่างหมุนควรกดชักโครกและราดน้ำลงไปช่วยล้าง หรือราดน้ำร้อนลงไปก็จะช่วยได้มากค่ะ 5. น้ำยาล้างจาน น้ำยาล้างจาน แม้การใช้น้ำยาล้างจานอาจจะดูเป็นวิธีที่ค่อนข้างเบา แต่กลับได้ผลเกินคาด เป็นวิธีที่ง่ายไม่ต้องลงทุนอะไร เพราะเป็นสิ่งที่ในบ้านนั้นมีอยู่แล้ว เหมาะสำหรับปัญหาอุดตันที่ไม่หนักมาก โดยเทน้ำยาล้างจานลงไปในส้วมหรือท่อที่อุดตันประมาณ 5 ช้อน แล้วทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที น้ำยาล้างจานก็จะไปจับเกาะสิ่งที่อุดตันภายใน กัดคราบไขมันให้หลุดออกจากท่อ ทำให้ภายในท่อลื่นขึ้น สิ่งอุดตันจะอ่อนตัว จากนั้นให้เทน้ำร้อนจัดประมาณ 1-2 ลิตร เพื่อชะล้างน้ำยาล้างจานออกให้หมด จากนั้นให้กดชักโครกหรือราดน้ำตามอีกครั้ง สำหรับปัญหาส้วมตันท่อตันนี้ อาจเกิดจากการทิ้งขยะที่ย่อยสลายได้ยาก เช่น อุจจาระแข็ง ทิชชู่ ผ้าอนามัย เส้นผมลงไปทำให้อุดตันอยู่ภายในท่อ ขัดขวางการระบาย เลยเกิดภาวะน้ำรอการระบายอยู่เต็มคอห่าน หากทำตามทุกวิธีที่แนะนำมาแล้วยังไม่สำเร็จ ให้ลองทำซ้ำอีก 1-2 ครั้ง ช่วยได้แน่นอนค่ะ